สวัสดีครับ พบกับผมช่อง พร้อมบวกนะครับ วันนี้ก็ จะมาคุยเกี่ยวกับ การลงทุนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะลงทุนอยู่ใน คริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็คือ สกุลเงินดิจิตอลนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในแอปพลิเคชัน Bitkub นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของคนไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับ ศึกษาเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ ในแอปพลิเคชัน Bitkub นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ โดยที่ขั้นแรกไปที่กระเป๋า Wallet นะครับ ตอนนี้ เงินบาทผมมีอยู่ 404.71 นะครับ THB นะครับ หรือไทยบาทนะครับ โดยเข้าไปที่การถอนนะครับ ผมเลือกไปที่ Max เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็จะมีนะครับ เลือกธนาคารนะครับ ธนาคารเราก็เลือกไว้แล้วนะครับ ก็ตรวจสอบเลขบัญชี ชื่อบัญชี ค่าธรรมเนียมนะครับ จำนวนเงินที่ได้รับนะครับ ค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่ 20 บาทนะครับ เงินที่ผมจะได้รับก็อยู่ที่ 384.71 บาท นะครับ เราก็มาดูที่รหัส Two Factor นะครับ ก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ กดยืนยันการถอนเงินเลยนะครับ ก็รอ SMS ยืนยันการทำรายการสักครู่นะครับ หลังจากรอ SMS เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูที่ Wallet กันอีกทีนะครับ เงินก็หายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 391.46 บาท นะครับ ก็หายไป 300 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวไปเช็คที่ธนาคารอีกทีนะครับ ตอนนี้ธนาคารเงินก็เข้าแล้วนะครับ 384.71 บาท นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ